บริษัท T-Solution จำกัด เป็นผู้นำด้านการรักษาความปลอดภัยและการสื่อสาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งกล้องวงจรปิดที่ใช้ในปัจจุบัน เพราะคดีอาชญากรรมได้ถูกพัฒนาขึ้นไปตามยุคตามสมัย จึงทำให้เราต้องพัฒนาระบบ รวมถึงการป้องกันปัญหาเหล่านี้ให้ทันท่วงที จะดีกว่าไหม ถ้าเรารู้จักป้องกัน หรือหาทางรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้น ก่อนที่ภัยอันตรายจะถึงตัวคุณ และคนที่คุณรัก คดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ได้สร้างความเสียหายทั้งทรัพย์สินและชีวิต ซึ่งล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นคดีปล้นฆ่า หรือแม้แต่การลักขโมย เพราะด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ความประมาทเลินเล่อจึงทำให้อาชญากรสามารถก่อคดีต่างๆ ได้อย่างง่ายดาย การป้องกันหรือการรับมือกับปัญหาเหล่านี้ จึงมีความสำคัญอย่างมาก ในการช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้น วันนี้บริษัท T-Solution จึงขอเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ที่จะทำให้ชีวิตของคุณปลอดภัย ด้วยกล้องวงจรปิดที่มีคุณภาพสูงจาก vivotek ในอดีต กล้องวงจรปิดแบบเดิมนั้น มีปัญหาในเรื่องของคุณภาพ และภาพที่ไม่คมชัด ปัญหาเรื่องการติดตั้งที่มีข้อจำกัด ยุ่งยาก รวมไปถึงมุมมองของภาพที่ไม่ชัดเจนและไม่ครอบคลุม ซึ่งล้วนแล้วแต่อาจก่อให้เกิดอาชญากรรมขึ้นได้ วันนี้ T-Solution มาพร้อมกับกล้อง vivotek คุณภาพของกล้องวงจรปิดมาตรฐานใหม่ ที่ทำให้กล้องคมชัดในระดับ Full HD มุมมองของภาพที่กว้างขึ้นแบบ 360 องศา สามารถบันทึกภาพในที่แสงน้อย หรือย้อนแสงได้อย่างสบาย นอกจากนี้คุณยังสามารถควบคุม และดูการบันทึกผ่านระบบโทรศัพท์แบบสมาร์ทโฟนได้อย่างรวดเร็ว ฉับไว ทันทุกเหตุการณ์
สวัสดีครับ ผมศักดิ์ชัยสมสุข กรรมการผู้จัดการบริษัท T Solution จำกัด ด้วยองค์กรที่มีคุณภาพ พร้อมกับบุคลากรที่พร้อมในทุกๆด้าน วันนี้จึงทำให้เราก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในระบบรักษาความปลอดภัยและการสื่อสาร ซึ่งทำให้บริษัทชั้นนำต่างๆ ไว้วางใจและให้บริการจากเรา
บริษัท T-Solution จำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2547 โดยเริ่มจากเป็นบริษัทสาขาของ Artec Technology Design Company Limited จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายใต้สินค้า Artec ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ เพื่อเป็นการตอกย้ำในการเป็นผู้นำด้านรักษาความปลอดภัยและการสื่อสาร Security and Communication ในปีพุทธศักราช 2553 Tsolutions ได้ทำการเพิ่มผลิตภัณฑ์กล้องวงจรปิดแบบความละเอียดสูงผ่านระบบ network IP Camera แบรนด์ vivotek แบรนด์ชั้นนำที่มีผลิตภัณฑ์อันมีชื่อเสียงในด้านรักษาความปลอดภัยระดับโลก และมีฐานการผลิตด้วยโรงงานของตัวเอง รองรับมาตรฐาน ISO 14001 TL 9000 UL ROSH ONVIF พร้อมด้วยทีมวิศวกรเปี่ยมคุณภาพในการออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อคงไว้ในความเป็นผู้นำด้านคุณภาพของผลิตภัณฑ์ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตอย่างต่อเนื่อง ผลิตภัณฑ์ vivotek มีความหลากหลาย ตอบสนองทุกความต้องการของผู้บริโภค จึงทำให้มีการจัดจำหน่าย ครอบคลุมทั่วทั้งทวีปเอเชีย ยุโรป และอเมริกา รวมมากกว่า 80 ประเทศทั่วโลก และในปัจจุบัน Tsolutions ได้ทำการรวบรวมและคัดสรรผลิตภัณฑ์ด้านรักษาความปลอดภัย โดยแบ่งเป็น 5 โซลูชันเพื่อช่วยให้ง่ายต่อการเลือกใช้ให้ตรงตามความต้องการของผู้ใช้ อาทิเช่น 1. SOHO Solution โซลูชันขนาดเล็ก ราคาย่อมเยา เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัย โดยที่มีกล้องวงจรปิด และระบบบันทึกในงบประมาณย่อมเยา เพื่อติดตั้งตามที่พักอาศัย หรือธุรกิจขนาดเล็ก 2. Project Based Solution โซลูชันขนาดกลางถึงใหญ่ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัย โดยที่มีกล้องวงจรปิด และระบบบันทึก เพื่อติดตั้งตามพื้นที่บริเวณกว้าง 3. Central Management Solution โซลูชันระบบจัดการห้องควบคุมระบบ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัย โดยที่มีกล้องวงจรปิด และระบบบันทึกระบบใหญ่ และจำเป็นต้องมีห้องควบคุมระบบรักษาความปลอดภัย เพื่อการตอบสนองได้ทันท่วงที เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง 4. Transportation Solution โซลูชันสำหรับระบบขนส่ง เป็นระบบรักษาความปลอดภัยสำหรับติดตั้งบนยานพาหนะ ได้ทั้งภายในและภายนอก สามารถดูภาพสดและภาพย้อนหลังได้ อีกทั้งยังสามารถส่งภาพเข้าสู่ระบบรักษาความปลอดภัยส่วนกลางได้ทันที 5. ICT Solution โซลูชันสำหรับหน่วยงานราชการ เป็นระบบรักษาความปลอดภัย ที่ออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการกลุ่มงานภาครัฐ เหมาะสำหรับติดตั้งให้กับหน่วยงานราชการทั่วไป ที่ต้องการประสิทธิภาพความคมชัดของการบันทึกภาพ นอกจากนี้เรายังได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ เพื่อเป็นการการันตีคุณภาพของบริษัท Tsolutions จำกัด จากความพยายามในการคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ในราคาที่เหมาะสม ทั้งหมดเพื่อเป็นการตอกย้ำในการเป็นผู้นำด้านการรักษาความปลอดภัยและการสื่อสาร Security and Communications โดยมุ่งพัฒนาการให้บริการที่ดีเยี่ยม ให้กับตัวแทนจำหน่ายและลูกค้า ภายใต้คำขวัญที่ว่า Trustworthy Distributor วันนี้เราขอขอบคุณลูกค้าทุกท่าน ที่มอบความไว้วางใจให้กับ TSOLUTIONS เสมอมา
พวกเราตัวแทนพนักงานบริษัท TSOLUTIONS จำกัด ขอขอบคุณลูกค้าที่ให้โอกาสและใช้บริการของเรา ขอขอบคุณจากใจครับ